ถ้าพี่น้องท่านใดสะดวกอยากจะมาแชร์สภาวธรรมหรืออะไรก็เชิญได้นะคะช่วงนี้เรามีเวลาอยู่นะคะ ค่ะ เออ ยิ่งเอ่อถ้าคนที่ไม่ได้มาเจอธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงเนี่ยนะคะก็จะหลงไปอีกไกลค่ะพี่ออนก็จากที่เราไปเรียนปอโทนะคะน้องสาวพี่ออนก็เห็น เรื่องโดยเฉพาะเรื่องนวัตกรรมทางธุรกิจอะไรเนี่ยนะพี่ออนบอกโอ๊ยสะดุ้งเฮือกเฮือกเลยนะเขาเขาจะหาพูดวิธีที่จะหาเงินนะคะออนเราก็บอกว่า เรา เออมันก็เลยเป็นความรู้สึกอันนี้อยู่เหมือนกันตอนนี้ ทางโลกโลกเขาก็ต้องแบบนั้นแหละนะคะเขาก็คิดว่า สิ่งที่จะทำให้เขาอยู่ได้ก็คือการที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะสร้างรายได้ให้กับตัวเองเยอะๆอันนี้ก็คือความคิดทางโลกโลก เออมันกับตรงข้ามกับทางที่เรากำลังฝึกอยู่นะ <laughs> ก็ได้ไปเรียนรู้โลกนะคะ เออก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเหมือนกันตอนนี้นะคะเห็นอาไพเราะเข้ามาละ อาไพเราะจะส่งการบ้านใช่ไหมคะเชิญอาไพเราะได้เลย
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งกราบคารวะครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ชื่อไพเราะ ปั้นสิริอายุห้าสิบห้าปีเป็นนักศึกษาระยะปัญญาตรีเจ็ดปีอิตาลีค่ะ ได้เป็น ผู้คบคุณของสวนป่านาบุญหกค่ะ เห็นเห็นว่างค่ะก็เลยจะเข้ามาตอนแรกว่าว่าจะส่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็จะไปทำงานตอนบ่ายค่ะก็คิดว่า เข้ามาเข้ามาส่งสักหน่อยค่ะเรื่องเรื่องเจค่ะ ก็ตัวเองก็ได้รู้จักกับการกินเจก็ตอน สมัยตอน เด็กๆนะคะก็รู้จักกับ ครอบครัวคนจีนแล้วก็ไปอยู่กับเขาแล้วก็ ไปไปเป็นลูกมือไปเป็นทำอาหารร้านหัวปลาหม้อไฟแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กตอนหลังก็ ค่ะเวลาช่วงช่วงเทศกาลกินเจเขาก็จะกินเจกันแล้วก็ก็รู้จัก การกินเจมาแล้วก็ได้เลิกกินเนื้อเนื้อเนื้อสัตว์เนื้อวัวค่ะเพราะคนจีนเขาจะจะนับถือเจ้าแม่กวนอิมเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ ตอนหลังก็ไม่รู้ก็ ออกมาก็ไปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ ก็ไปเช่า บังกะโลอยู่ห้องหนึ่ง ไปทำงานที่ภูเก็ตก็เจ้าของบังกะโลเขาเขาก็เป็นคนจีนเขาก็จะเมื่อมีเทศกาลกินเจเขาจะกินกินเจทุกปีค่ะ ตอนนั้นฉันอยู่ที่นั่นก็ รู้จักกับสามีค่ะที่ อิตาลีค่ะก็เปิดบาร์กันอยู่ เปิดบาร์ทุกวันก็พอช่วงเทศกาลกินเจแล้วก็ได้หยุดหยุดหยุดดื่มเหล้าด้วยค่ะได้กินเจ อ่าเจ็ดวันค่ะ ค่ะตอนหลังก็ตัวเองก็อยู่นั่นมาก็หกปีก็ ก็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 กินเนื้อสัตว์น้อยลงแล้วก็อ่า ก็กินเจตอนหลังพอย้ายมาอยู่อิตาลี ครอบครัวอิตาลีเขาก็เป็นคนที่ทานเนื้อสัตว์ค่ะเขาแล้วขึ้นชื่อมากเลยไอ้เรื่องสเต็กค่ะสเต็กเมืองฟลอเรนซ์ค่ะ เขาจะกินเนื้อเป็นกิโลกิโลเลยแล้วก็บีบมะนาวใส่กินแบบคล้ายๆสดๆค่ะย่างก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสุกดิบๆค่ะก็เองก็ต้องต้องกินตามเขาค่ะ ตอนหลังพอเลิกกับเขาแล้วก็ตัวเองก็ ก็ก็ก็กินกินกินอยู่ค่ะตอนหลังก็ไปตรวจที่ทำงานที่ทำงานเขาบอกว่า ตรวจหมอหมอหมอประจำตัวเขาบอกว่าเป็นขาดสารเหล็ก เขาแนะนำให้กินอ่ะเนื้อม้าค่ะเนื้อม้าย่างแบบไม่สุกแล้วบีบมะนาวแล้วก็ไอ้เนื้อสดๆบีบมะนาวกินละกินยังไงก็ไม่หายก็ตัวเองก็เป็น อ่าอ่าโรคโลหิตจาง ตอนหลังคืนหนึ่งก็ไปทำงานก็ปรากฏว่านอนอยู่ก็คลำที่ลำคอปรากฏว่าเจอก้อนเนื้อเต็มเลยค่ะ เต็มลำคอเป็นตุ่มๆเต็มไปหมด ไปตรวจหมอบอกว่าทำอะไรไม่ได้ก็รอให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ผ่าตัดออก หรือหรือก็หรือปล่อยไว้อย่างนี้ฉันก็ตกใจมาก ก็เสิร์ชเข้าไปหาใน ยูทูบดูว่าวิธีรักษาของไอ้ธรรมชาติ ก็ไปเจอของหมอขันเจเนาะเขาบอกว่าให้เลิกทานเนื้อสัตว์ ก็ตัวเองก็ก็ลองทำตามหยุดทานเนื้อสัตว์แล้วปีนั้นก็ได้กลับเมืองไทย ก็กลับไปเมืองไทยก็ ช่วงช่วงไอ้เดือนกรกฎาเดือนเดือนมิถุนา ก็ไม่ใช่ช่วงเทศกาลกินเจก็หาของกินยากตัวเองไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไปสั่งกับข้าวกินก็เขี่ยเขี่ยค่ะก็ใช้ สั่งเขี่ยเขี่ยใช้เจเขี่ยมา ก็ก็โชคดีจากจากการที่ได้เลิกทานเนื้อสัตว์ ก็วันหนึ่งก็กำลังจะข้ามถนนค่ะ บ้านก็อยู่แถวรังสิตคลองหกถนนที่ถนนก็ไม่มีสะพานข้าม ไปกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเราก็ว่าเออเราก็มองมองดีแล้วนะถนนนะก่อนที่จะข้ามข้ามพอก้าวไป ลูกพี่ลูกน้องดึงตัวกลับมาเลยค่ะบอกว่าเนี่ยซาเล้งผ่านมาอย่างเร็วเนี่ย แต่ก็โดนชนตายหรอก ค่ะก็วันนี้ก็รอดตายมาคิดว่าคงจากการที่เราเลิกทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ ตั้งใจนั้น ก็ พอต่อต่อจากนั้นมาก็กลับมาที่อิตาลีก็เริ่ม search หาธรรมะก็ธรรมะอ่ะก็ไปฟังหลายๆหลายๆพระ หลายๆองค์ก็ไม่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 เข้าใจค่ะตอนหลังก็อยู่ๆก็หมอเขียวท่านอาจารย์หมอเขียวก็เด้งมาก็ฟังธรรมะก็เข้าใจก็เลยเข้าปฏิบัติธรรมมาตามหมอเขียวมาก็ได้ก็ถือถึงกินเจมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จากพอกินเข้ามากินเจทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะจากก่อนที่ยังไม่รู้จักท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ หลังจาก ตอนตอนที่ยังรู้จักก็ทำให้ดีขึ้นพอรู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวมากินเต็มกินเต็มที่เลิกทานเนื้อสัตว์โดยปริยายก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
โอ้อนุโมทนาค่ะอาไพเราะ
ค่ะ
ค่ะ ก็โอ้โหอันนี้อันอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง อ่อนว่าคนที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะคะที่ว่า โอ้โหการที่เราลด การทานเนื้อสัตว์จะทำให้ขาดสารอาหารที่ว่าธาตุเหล็กใช่ไหมคะที่อาบอกว่าอาขาดธาตุเหล็กแต่ตอนนั้นน่ะกินเนื้อสัตว์เยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่ยังขาดเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นความเชื่อที่ผิดผิด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง อ่า หลายคนนะคะ ที่เออพอจะมากินอาหารพืชจืดสบายเนี่ย ก็จะกลัว กลัวตัวเองขาดธาตุเหล็ก แต่กลับตรงข้ามเลยนะ พออามาทำ
ค่ะ
พออามากิน เอ่อ เลิกทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วมากินยิ่งมากินอาหารแบบ เอ่อ แพทย์วิถีธรรมด้วยแล้วอ่ะ
ค่ะลืมบอกลืมบอกค่ะ
เอ่อ ร่างกายดีขึ้น
ค่ะ ลืมบอกค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ อ่า ทานเนื้อสัตว์อยู่ไปตรวจหมอที่ทำงาน เขาบอกขาดสารเหล็กประจำ พอมามาปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรมเนี่ย
อืม
ทาน อ่า ถั่วหลากหลายชนิดเนี่ย พอไปตรวจใหม่เต็มค่ะ
อ๋อน่ะ
จากสารเหล็กหาย หาย หายค่ะ ตอนนี้ผลการตรวจของแพทย์ค่ะ ดูทุก ทุก ทุกปีเต็มค่ะ ไม่ขาดเลยค่ะ สารเหล็ก ตอนนี้สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อาที่มาแบ่งปันตรงนี้นะคะ ออนคิดว่าพี่น้องท่านใดนะคะ ที่ฟังคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ยืนยันเลยนะคะ ว่า การที่คุณทานเนื้อสัตว์นั่นแหละ ที่จะทำให้คุณขาดธาตุเหล็กนะคะ ยิ่งมีวิบากร้ายเข้าไปอีกนะ ทำให้เกิดโรคตั้งหลายโรคนะคะ เนื้องงเนื้องอกอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่พอมาเลิกทาน
ค่ะค่ะตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ หาย หายหมดแล้วค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ
อันนี้ค่ะ ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็น เป็น เป็นการแก้ความเข้าใจผิดของคนนะคะ ที่เข้าใจกัน ทาง ทางหมอเขาก็คิดว่าในเนื้อสัตว์มีธาตุเหล็ก แต่มันไม่ใช่ธาตุเหล็กที่จะมากิน เรามากินแล้วมันจะได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่พืช เอ้ย แต่สัตว์เขากินพืชใช่ไหมคะ แล้วมันไปสร้างธาตุเหล็กให้เขา เนี่ย คนไม่เห็นจุดนี้ค่ะ คนละหลงแต่ถ้าเราไปกินพืชเราถึงได้ธาตุเหล็กกลับมา เห็นไหม อาไพเราะก็มาทำให้เราเห็นเลยนะคะ ว่า จากที่อาเปลี่ยนจากการกินเนื้อสัตว์มากินพืช แล้วทำให้อากับมีธาตุเหล็กที่เต็ม ทั้งทั้งที่แต่ก่อนนี่ไปตรวจทีไรก็ขาดทุกที แล้วก็ต้องสั่งเนื้อสัตว์มา มารับประทานก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยนะคะ
ค่ะ
แต่กลับเป็นการสร้างวิบากร้ายแล้วก็สร้างโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นไปอีกเนี่ย โอ้มันชัดเจนมากเลยค่ะ อันนี้ออนว่าออนจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมากๆเลยนะคะ ในเรื่องเรื่องของความเข้าใจผิดเรื่องของการกินธาตุเหล็กเนี่ย หรือว่ากินอาหารเนื้อสัตว์เพื่อเพิ่มธาตุเหล็กให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นความเข้าใจผิดมากๆเลยนะคะ คุณรู้เฉงค่ะจะเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ไหมคะ ไม่เพิ่มเติมนะคะ ค่ะขออนุโมทนาค่ะ อาไพเราะนะคะ ที่มาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าอานิสงส์ของการเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะ จะทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็มาแก้ไขให้เห็นเลยนะ เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยนะคะ สำหรับความเข้าใจผิดของคนที่คิดว่าการรับประทานเนื้อ การไม่รับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำให้เราร่างกายขาดสารอาหารนะคะ ซึ่งไม่จริงนะคะ เป็นสิ่งที่ตรงข้ามนะคะ เป็น เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ ลองมา เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะมาเริ่มทานเนื้อสัตว์เอ้ยเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะมาทานอาหารพืชจืดสบายแบบแพทย์วิถีธรรมของเรานะคะแล้วก็จะ ได้พิสูจน์ด้วยตัวของพี่น้องเองนะคะในเรื่อง การทานเนื้อการทานพืชจืดสบายทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะ ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่น้องคะในช่วงนี้เรายังเอ่อเราก็มีคิวทองอีกแล้วนะคะเพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่อีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะคุณลู่เฉิงสรุปแล้วเราก็คือจนกระทั่งถึงเวลาสายด่วนใช่ไหมคะ พี่น้องสามารถที่จะมาแบ่งปันได้นะคะในเรื่อง ของการจะเป็นหัวข้ออื่นๆก็ได้นะคะที่พี่น้องอยากจะแบ่งปันนะคะ เชิญได้เลยค่ะ จะเห็นว่านะคะหลายๆ คนเนาะก่อนที่เวลาเราเลิกเลิกทานเนื้อสัตว์เนี่ยญาติญาติเนี่ยก็จะห่วงเราเรื่องนี้แหละเป็นส่วนใหญ่เลยอ่อนว่าเรื่องของอาไพเราะนี่จะเป็นกรณีที่ทำให้พี่น้องคลายกังวลได้เลยนะคะว่าถ้าเราทานอาหาร ถูกสมดุลร้อนเย็นนะคะแล้วก็ ทานพืชผัก สีเขียวเนี่ยมันจะมีพวกแคนไอธาตุเหล็กอยู่เยอะนะคะเขาก็มีธาตุเหล็กของเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องไป ทานเนื้อสัตว์แล้วคิดว่าจะได้ธาตุเหล็กอันนั้นเป็นความเข้าใจผิดมากๆเลยนะคะ ค่ะนอกจากวิบากร้ายแล้วยังมีโรคร้ายตามมามากมายเลยตอนนี้มีน้องกุ้งยกมือแล้วค่ะช่วงชิงคิวทองใช่ไหมคะเชิญค่ะ